สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิทธิชัย ไชยภาครับ วันนี้มาทำการบ้านของอาจารย์จังหวัดนะครับ ในรูปที่สองนะครับ ที่อาจารย์จังหวัดกำหนดให้นะครับ นี่ครับ รูปนี้จะง่ายๆนะครับ มันจะไม่ค่อยทำยากนะครับ มันจะทำนี่ครับ ชิ้นแรกก็คือชิ้นนี้นะครับ นะครับ ไปเริ่มทำกันเลยนะครับผม กดเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะใช้นี่ครับ เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผมปึ๊บ นี้ ไปทำขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็กด S เหมือนเดิมครับ เพื่อความรวดเร็วครับ ตรงนี้ผมเอา แปดสิบ นะครับผม แปดสิบ ปึ๊บ อันนี้เป็น สามร้อยนะครับผมปึ๊บ นี่ครับ ต่อไปก็จะไปทำให้มันนูนออกมานะครับผม นี่ครับ นูนออกมาสักเจ็ดสิบห้าครับผม ตึงแล้วปึ๊บ ก็กดถูกตรงนี้ปึ๊บนี่ครับ ต่อไปเราก็จะทำหน้าข้างบนนะครับ นี่ครับ เพื่อให้ตรงเจาะรูตรงนี้นี่ครับนี่ครับ ตรงนี้ หรือไปเริ่มทำกันเลยครับ นี่ครับ กด เลือกหน้าข้างบนนะครับ แล้วก็มาเอาวงกลมนะครับผมปึ๊บ นี่ครับ ตรงนี้ ปึ๊บ วงกลมผมจะอยู่ที่ ผมกำหนดไว้ สี่สิบห้า นะครับผม สี่สิบห้า ปึ๊บ ขนาดห่างออกมา เป็น ห้าสิบ ครับ ปึ๊บ ความสูง ความสูงจากตรงนี้ขึ้นมาหาตรงนี้ ความสูงจากเส้นข้างล่างนี้ขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ เป็น สี่สิบ ครับผม ปึ๊บ ต่อไปเราก็จะเจาะให้มันเป็นรูนะครับ ปึ๊บ เปลี่ยนให้เป็นอันที่สองแล้วมันก็จะทะลุลงไปเลยนะครับผม มันจะทะลุไปเลย เราก็กดโอเคครับ ปึ๊บ นี่ครับ เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับผม รูปแรก ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำอันที่สองกันเลยนะครับนะครับ ก็พับลง เปิดหน้าใหม่ครับ ปึ๊บ มาดูแบบของเราก่อนครับเดี๋ยวผมขอลบเส้นสีเหลืองนี้ออกก่อนนะครับ เราจะเปลี่ยนสีนะครับ เพื่อจะได้ดูง่ายนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ต่อไปเราก็จะทำไอหัวเห็ดนี่นะครับผม นี่ครับตรงนี้ ตรงนี้เลย ไปเริ่มทำกันเลยครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม ก็ ทำเหมือนอันที่แล้วครับ แต่อันนี้ผมจะสร้าง center line ไว้ก่อนนะครับผม เพื่อในการสะท้อนที่ง่ายนะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็จะใช้ลายนะครับ ในการทำ ปึ๊บ นี่ครับ ปึ๊บ จะใช้ลาย ทำให้มันเป็นคล้ายๆตัว ที นะครับผม นี่ครับ แล้วทำประมาณนี้ นะครับ ต่อไปเราก็จะมาใช้เส้นโค้งตรงนี้นะครับ มากดตรงติ่งเล็กๆตรงนี้มันนะครับผม นี่ ปึ๊บ แล้วก็เลือกอันที่สองครับปึ๊บ นี่ครับ นะครับ มันก็จะเป็นหัวเห็ดแบบนี้นะครับผม ต่อไปเราก็จะมาใส่ขนาดให้ มันกันเลยนะครับผม ปึ๊บ อันนี้ของผมจะเป็นอยู่ที่ ความสูงผมจะอยู่ที่สี่สิบนะครับผม ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสองจุดห้านะครับผม ยี่สิบสองจุดห้านะครับปึ๊บ ตรงนี้ก็ เอาไปเส้นตรงนี้นะครับ ผมจะอยู่ที่ ผมจะอยู่ที่สามสิบนะครับผม นี่ครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเส้นนี้นะครับ เส้นนี้เราก็จะลดลงมาให้เหลือสักสิบห้านะครับ ไม่ครับ น่าจะประมาณสักยี่สิบนะครับ นี่ครับ อันนี้มันเยอะเกินไปครับผม ให้เหลือสักยี่สิบครับ ปึ๊บนี่ครับ เป็นรูปร่างที่ พอดีนะครับผม อันนี้เราขึ้นไปสัก ยี่สิบห้าครับ ปึ๊บนี่ครับ ต่อไปเราก็จะมาใช้ ในสะท้อนนะครับผม เพื่อ จะทำให้มันเป็นหัวเห็ดนะครับ แล้วก็คลิกตรงกลางนี้เลยนะครับ แล้วก็มาตรงเส้นนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็กดนี่ครับ เราก็ตัดเส้นที่ไม่ต้องการออกนะครับ คือเส้นตรงกลางนะครับปึ๊บ ต่อไปเราก็จะทำให้มันเป็นนี่นะครับ ใช้ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ มันก็จะเป็นหัวเห็ดบานๆแบบนี้นะครับผม ในรูปที่สองของผมก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ต่อไปก็จะมาดู ส่วนที่สามกันเลยนะครับผม ผมขอเปิดหน้านี้ไว้ก่อนนะครับ ผมจะมามาดูส่วนที่สามนะครับ ผมขอลบเส้นนี้ออกก่อน ค่อยดูง่ายครับ นี่ครับ ต่อไปนี่ครับก็เส้นนี้เลยครับผม ตรงนี้ นี่ครับ ไปเริ่มทำกันเลยครับ เหมือนเดิมครับผม ใช้นี่ครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้ ปึ๊บมา ปึ๊บ เรากดเองนะครับปึ๊บตรงนี้ก็จะเป็น สามร้อยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น แปดสิบนะครับผม ก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็ทำให้มันนูนออกมาเลยครับ นูนออกมาเราจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าครับ นี่ครับ กดถูกครับ ต่อไปเราก็จะทำฝั่งด้านบนนะครับผม เพื่อจะได้เจาะรูนะครับ นี่ครับ เราจะมาทำฝั่งนี้นะครับ เพราะจะได้ประกอบกันได้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็จะใส่ขนาดวงกลมกันเลยนะครับปึ๊บ อันนี้จะเป็นสี่สิบห้านะครับปึ๊บ ความสูงจะอยู่ที่ สี่สิบนะครับ ความกว้างเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นห้าสิบนะครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็ไปทำการเจาะรูได้เลยนะครับผม ปึ๊บ นี่ครับ เลือกอันที่สองเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะได้ให้มันทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ กดถูกเลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ผมก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ